แต่ผมคิดว่าก็อาจจะมีบ้างนะครับ เป็นตัวแบบตัวเอกอะโกคูเบจิต้าแต่ว่าคงไม่ได้มีเยอะมากเหมือนแต่ก่อนแล้ว ฉะนั้นแฟน dragonball ก็อาจจะต้องทำใจเผื่อไว้เลยสำหรับ grandista นะ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพวกผมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับงานที่เรียกว่าน่าจะเยอะที่สุดในตู้โมเดลของผมนะครับ ซึ่งเป็นงานกล่องบันเพสโตที่มีชื่อรายว่า grandista นั่นเอง ถ้าใครได้ดูช่องผมผ่านตาก็จะเห็นว่า grandista ผมนี่ก็คือเต็มตู้เลยนะ ไม่ใช่แค่เรื่อง dragonball ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรผมแทบจะสะสมทุกเรื่องเลย อาจจะมีบางตัวที่ยังไม่มีนะครับ อย่างเช่นล็อกแมนหรือว่าพวกโจโจ้เนี่ยอาจจะยังไม่มีเนาะทำไมวันนี้เราถึงมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง grandista นะครับ ต้องบอกก่อนว่าอย่างปีที่แล้วอ่ะผมก็เคยทำคอนเทนต์กับ grandista นะว่ามันค่อนข้างจะหายไปแบบเงียบเลย พวกกลุ่ม community ก็มีแซวกันนะครับว่าไลน์น่าจะเป็นเมียน้อยของทางบันเพสโตไปเรียบร้อยแล้วเอาจริงผมก็เข้าใจในแง่ของตัวที่มันค่อนข้างที่จะใหญ่และราคาขายเท่ากับลายอื่นๆ มันก็เลยอาจจะผลิตออกมาค่อนข้างที่จะยากสักหน่อย แต่ตอนนี้ grandista ต้องเรียกว่ามีเซอร์ไพรส์ที่ค่อนข้างที่จะน่าแปลกใจก็คือมี list ออกมาเรื่อยๆนะครับว่า grandista จะทำการผลิตตัวอะไรกันบ้างนะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ grandista ก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของโมเดลที่ยืนแบบ action standard ไม่มีอะไรมากแต่ว่าได้ตัวใหญ่คุ้มสะใจ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะเปลี่ยนแนวทางแล้วนะครับ เพราะว่า ห้า ตัวที่ผ่านมาก็คือไม่ใช่ action แบบยืนเฉยๆแล้ว จะเป็นตัวที่มีท่าทางที่ไม่ใช่แบบเก่าๆแล้วนะครับ โอเค เราจะมาพูดถึงตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกก็คือในเรื่องของ One Piece เป็นตัวของโรโรอาโซโลซึ่งกว่าคลิปนี้จะออกผมก็เดาว่าโรโรอาโซโลน่าจะเป็นตัวที่มีซื้อขายในประเทศเรากันแล้วนะครับ อย่างที่เห็นก็คือ action มันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปแบบเปลี่ยนไปเลยอะสำหรับ grandista ก็จะเป็นท่าที่จับดาบแล้วก็ย่อนะครับ ซึ่ง grandista จะไม่ค่อยมีแบบนี้มาก่อนเลย ตัวต่อไปก็จะเป็นเรื่องของนารูโตะภาคชิบุเดนนะครับ ซึ่งเป็นตัวของอุซึมากินารูโตะ ตัวนี้ผมว่าทำออกมาน่าสนใจนะ ผมรู้สึกว่าผมอาจจะเก็บตัวนี้ด้วยก็ได้ แต่ถ้าติดว่าต้องเอามายืนกับ grandista ยุคเก่าๆอ่ะ มันก็อาจจะไม่ค่อยเข้าพวกกันสักเท่าไหร่ ฉะนั้นเราก็ซื้อก่อนแล้วค่อยคิดอีกทีเนาะว่าเราจะแก้ปัญหายังไง ตัวต่อไปก็เป็นเรื่อง One Piece อีกแล้วนะครับ ก็คือ monkey d. luffy สามตัวที่ผ่านมาผมรู้สึกว่ามันเป็นท่าที่ย่อต่ำหมดเลยนะ ผมก็ไม่เข้าใจในสโลแกนของ grandista อันใหม่เหมือนกัน ถ้าเทียบ สาม ตัวที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าตัวของนารูโตะทำออกมาน่าสนใจที่สุดนะครับ ตัวต่อมาก็คือเป็นเรื่อง One Piece เหมือนเดิมเลย เป็นตัวของทาฟาก้ารอ ผมคิดว่าท่าของทาฟาก้ารอก็จะคล้ายๆกับตัวของลูฟี่แล้วก็โซโลนะ จะเป็น action เหมือนพร้อมต่อสู้ จะไม่เหมือนตัวทาฟาก้ารอเก่าๆนะครับที่เคยผลิตมาใน grandista แล้วก็ตัวถัดมาเป็นตัวของอุจิฮะซาสึเกะนะครับจากเรื่องนารูโตะภาคชิบุเดน ตอนนี้ก็ยังไม่มีภาพออกมานะ ผมก็ได้แค่เดาว่าน่าจะเป็น action ต่อสู้เหมือน สี่ ตัวที่ผ่านมานั่นแหละ ฉะนั้นณวันถ่ายทำก็จะมีการประกาศทำมาแล้ว ห้า ตัวนะสำหรับลาย grandista ซึ่งเป็น ห้า ตัวที่ action จะต่างไปกับตัว grandista เก่าๆทุกตัวเลย ก็ไม่ต้องเดาแล้วว่าผมว่า Grandista น่าจะมาทางนี้แล้วก็คือไม่ทำเหมือนเดิมแล้วนะครับ จะทำเป็นแนวคล้ายๆกับงานพวก Maximatic อะผมว่าสำหรับผมผมผมก็รู้สึกเสียดายนะ ผมรู้สึกว่าแบบเก่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรอะถามว่าทำแบบใหม่มันแย่ไหมมันไม่แย่นะครับ แต่ว่าผมว่ามันก็หาได้ตามงานลายอื่นๆ อย่างเช่นแบบที่ผมพูดไปเนาะ Maximatic ถ้าเทียบ Maximatic กับ Grandista ในอนาคตก็อาจจะไม่ต่างกันมาก อันนี้ก็ต้องรอเปรียบเทียบกันอีกทีนะ ต้องลองจับของจริงอีกทีว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ปัญหาของ list ที่ทำการประกาศว่าจะผลิตนะครับ ก็คือเรื่องของงาน dragonball นั้นไม่มีเลย อย่างงาน dragonball ตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ดอะผมยังไม่เห็นตัวไหนเพิ่มมาเลยนะครับ ผมไม่รู้จำผิดหรือเปล่านะ เพราะว่าตัวสุดท้ายน่าจะเป็นตัวของ grandista nero ตัวโกคูแบ็กหลังจากนั้นก็คือเงียบแบบเงียบจริงๆ จนแฟนๆ dragonball ก็คือแซวแล้วแหละว่าน่าจะไม่มีแล้วนะสำหรับ grandista dragonball แต่ผมคิดว่าก็อาจจะมีบ้างนะครับ เป็นตัวแบบตัวเอกอะโกคูเบจิต้าแต่ว่าคงไม่ได้มีเยอะมากเหมือนแต่ก่อนแล้ว ฉะนั้นแฟน dragonball ก็อาจจะต้องทำใจเผื่อไว้เลยสำหรับ grandista นะ แต่จริงงานบันเพสโตก็ไม่ได้มีแค่ grandista เนาะเราก็ไปสะสมงานอื่นๆบ้างก็ได้ จะได้ไม่จำเจด้วย โอเค วันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ grandista กันประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตาม มาดูกันว่าผมจะมาพูดคุยหรือว่าจะมารีวิวอะไรกันให้ฟังกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ